ฮัลโหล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  สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผม เราอาจจะไม่ได้เจอกันนานใช่ ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เจอกันนานเลย เพราะว่าพี่นั้นน่ะ ติดธุระเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นธุระที่ต้องคุยงาน หรือว่าจะเป็นธุระที่เป็นการบ้านในมอ พี่ติดเยอะมากเลยน้องๆ <coughs> แต่ว่าวันนี้พี่หาโอกาสมาเพื่อที่จะประกาศรางวัลแล้ว แต่ว่าน้องดูนี่สิ น้องเห็นอะไรหรือไม่ เนี่ยมีคนร่วมกับเราแค่คนเดียวเองเนี่ย จากที่เราจะแจกกันทั้ง10รางวัลเลยนะน้อง เสียใจมากใช่ไหมเราแจกกันเท่าไหร่ เอ้ยเราแจกกัน5รางวัลต่างหาก20 บาท โอ้โห หรือจริงๆแล้วมันน้อยไป20 บาท น้องๆแบบว่า ไม่เอากันใช่ไหม งั้นเอางี้แล้วกัน <coughs> ไว้ครั้งหน้าถ้าเกิดว่าพี่มีงบพี่อาจจะแจกมากกว่านี้ ไว้สักแบบ1,000 ซับแล้วกันดีไหมน้อง โอเคงั้นเดี๋ยวต้องให้น้องพานุวัฒน์อ่ะมารับตังค์20 บาทจากพี่ด้วยนะ ถ้าเกิดน้องเห็นคลิปนี้แล้วน้องทักเฟซพี่มาแล้วกันแบบเฟซเพจ BindyBig อะครับน้อง แล้วเดี๋ยวน้องส่ง พร้อมเพย์มา ว่าจะให้พี่จ่ายเงินน้องทางไหน20 บาทเดี๋ยวพี่ให้เลยโอ้โห ดูใจปั้มไหม20 บาท <laughs> อย่างกับ 20,000 จริงๆแค่20นะน้อง โอเคแล้วน้องๆก็อย่าลืม <coughs> ช่วงนี้จัดเวลาดีๆอย่าลืมรักษาเนื้อรักษาตัวรักษาสุขภาพด้วยนะน้อง ใครที่ต้องฉีดวัคซีนก็ขอให้โชคดี ทำไงดีว่าคลิปมันเพิ่งจะ1 นาที 40 วิเองอะ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะต้องไปแล้วล่ะ พี่ต้องไปคุยงานตะลุยงานตะลุมบอลต่อ แล้วก็ต้องอ่านหนังสือด้วยช่วงนี้ อาจจะมาเจอกันอีกทีน่าจะวันอาทิตย์ไม่ก็วันเสาร์เนี่ยนะน้อง <coughs> พี่อาจจะว่างอาจจะนะต้องใช้คำว่าอาจจะ และเรามาเจอกันใหม่นะครับคุณครับ